สวัสดีครับมาพบกับมุมมองน้ำมันนะครับประจำสัปดาห์นะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับวันนี้ครับเรามาดูกันว่าทิศทางมุมมองของสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าสัปดาห์นี้เนาะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วแหละครับของเดือนนี้นะครับของเดือนกรกฎาคมนะครับบวกกับสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่พ่วงจนไปถึงวันที่หนึ่งและสองสิงหาคมนั่นเองครับเรามาดูปฏิทินข่าวกันก่อนครับว่าสัปดาห์นี้ มีปฏิทินข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเราจะเห็นว่าชุดของสัปดาห์นี้นะครับมันเป็นสัปดาห์ที่ ราคานะครับค่อนข้างเรียกว่า ค่อมระหว่างสองเดือนเนาะก็คือเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมนะครับทีนี้เราจะเห็นว่าในชุดนี้ในของวันพุธนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีการประกาศข่าวที่สำคัญนะครับของเกี่ยวกับน้ำมันนะครับในของสหรัฐอเมริกานะครับก็คือคลังน้ำมันดิบนะครับ และในส่วนของวันที่หนึ่งสิงหานะครับเป็นของอัตราดอกเบี้ยนะครับของเฟดนะครับ ซึ่งเหล่านี้ราคาเหล่านี้เนาะเป็นตัวเลขที่สำคัญนะครับบวกกับเป็นตัวเลข Non-Farm ด้วยเนาะถึงแม้ว่าตัวเลข Non-Farm นะครับจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อน้ำมันโดยตรงนะครับแต่เราจะเห็นว่าในชุดข่าวสำคัญนะครับอย่างเช่นอัตราการว่างงานอื่นๆเนี่ยก็ยังมีผลกระทบต่อเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงแม้กระทั่งว่าข่าวของแคนาดานะครับก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันที่จะมีผลกระทบต่อตลาดน้ำมันนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับทีเนี้ย เราก็จะมาเห็นว่าในกราฟราคาของเรานะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าชุดที่เรารอ confirm อยู่นะครับก็คือชุดของ supply ข้างบนนะครับที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าสาม ใช่ไหมครับชุดนี้ราคาขึ้นมาถึงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับราคาเทตัวทิ้งลงไปเลยนะครับปรากฏว่าในชุดนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับอาจจะยังไม่ได้มีสัญญาณ confirm ในรูปแบบของ การ confirming กับตัวในรูปแบบของ คิว เอ็ม ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนมากนักเนาะแต่ทีเนี้ยในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสามารถมีกลยุทธ์อื่นๆที่อยู่ในมือนะครับในการ confirming นะครับในจังหวะที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยในชุดนี้นะครับถ้าราคาปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยถ้าใครมีชุดความรู้อื่นนะครับก็สามารถใช้จุดนี้นะครับในการ confirm ในการเข้าเทรด sell ลงมาได้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าในภาพของกราฟนะครับตามทิศทางที่เราได้วางแผนไว้เนี่ย กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม supply ที่สำคัญนะครับบวกกับกลุ่มข้างล่างนะครับมี demand ที่สำคัญนะครับที่ราคามีโอกาสวิ่งอยู่ในกรอบบนกรอบล่างเลยซึ่งสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเราจะมองทิศทางแบบไหนได้บ้างซึ่งในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ไม่ได้ตีในส่วนของภาพ week ไว้ให้นะครับสัปดาห์นี้เรามาดูที่ week กันก่อนว่า week เป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูที่กราฟ week ครับในส่วนของกราฟ week เราจะเห็นว่าในชุดของกราฟ week นะครับปัจจุบันเนี้ย ราคานะครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบพักตัวอยู่แบบนี้เลยนะครับอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับซึ่งเราได้เห็นแล้วก็ follow กันมาตลอดทั้งเดือนอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะในช่วงของแรกๆเนาะที่เราเห็นว่าตอนนั้นราคานะครับอยู่ที่ ชุดข้างบนนี้เลยนะครับ อยู่ชุดนี้เนาะแท่งแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ แท่งสีแดงชุดนี้นะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วราคาไม่ได้ปิดยืนนะครับ imbalance ขึ้นไปชนะ high ก่อนหน้าได้นะครับเขาก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนาะทีเนี้ยสามเหลี่ยมของเดือนนี้นะครับ กรอบเนี้ยตอนนี้ปัจจุบันเขาติดอะไรอยู่เนาะซึ่งเขามาอยู่ถึงขอบข้างล่างแล้วครับ ขอบข้างล่างนี้นะครับ มี demand นะครับที่รอรับไว้อยู่ตรงชุดนี้นั่นเอง ซึ่งเขามาติดอยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับขอตีกลุ่มไว้ก่อน demand อยู่ตรงนี้นะครับและ supply ที่กดตัวราคาอยู่อยู่ตรงไหนนะครับก็คือกลุ่มของชุดนี้เลยนะครับที่เป็น supply ที่สำคัญนะในการกดตัว ราคาอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เรา drop ลงมาดูครับในส่วนของภาพ day ครับภาพ day เราจะเห็นว่าทิศทางของภาพ day เนี่ยราคาเพิ่ง roll over ไปใช่ไหมครับในช่วงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับในชุดนี้ราคานะครับหลังจาก roll over เนาะยังไม่ได้มีโครงสร้างใหม่ที่เกิดขึ้นเลย เราก็จะต้องมองถัดไปครับว่าในภาพเล็กกว่านี้มีโครงสร้างอะไรอะไรแล้วหรือยังนะครับแต่ถ้ายังไม่เกิดเช่นเดียวกัน เราก็มองดูครับว่ากรอบที่เราจะใช้ในการเทรดนะครับกรอบแคบๆอยู่ตรงไหนในระยะของการวิ่งกรอบบนกรอบล่างนั่นเองนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่าในภาพของ week อยู่ในช่วงของการปรับตัว sideway นั่นเองนะครับ ในส่วนของภาพ day ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามองดูภาพกว้างเลยก็คือชุดของการ sideway ภาพใหญ่เหมือนกันนั่นเองนะครับในชุดนี้ sideway ทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ครับเราก็มาดูกันว่า และ demand ของ ภาพ day ครับมีตรงไหนบ้างเนาะซึ่งมี demand นะครับกลุ่มที่ซ้อนกันอยู่ในส่วนของภาพ week ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็คือ demand ตรงชุดนี้และชุดตรงนี้นะครับอขอตี fade ลงมานะครับขอเหลือกลุ่มแค่นี้พอ เราก็จะแยก demand ได้เป็นสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มนี้ และกลุ่มข้างล่างนี้นะครับซึ่งเป็น demand ที่ซ้อนในส่วนของภาพ week อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ mark ราคาไว้ให้นิดนึงนะครับในส่วนของกลุ่มข้างบนเนาะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกสาม นะครับ กลุ่มข้างล่างนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ demand ได้แล้วนะครับไปดู supply กันต่อ supply มีชุดไหนได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยคือมองไปข้างบนสุดก่อนนะครับมองสายตานะครับไล่ขึ้นไปเนาะก็จะมีชุดนี้นะครับที่เป็น supply ที่กดตัวอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถูก test ทดสอบไปหลายครั้งแล้วขอ fade สีลงไปนะครับทีนี้ครับมาต่อกัน แล้ว demand ระหว่างทางนี่แหละมีไหมนะครับเราจะเห็นว่าชุดนี้เหมือนทำเป็น drop base drop แต่ว่าไส้เนี่ยรูดรูดไม่สวยเลยเดี๋ยวอาจจะลงไปดูภาพเล็กก็ได้นะครับในตัวนี้ ซึ่งกลุ่ม demand ของภาพ day เนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกสาม ใช่ไหมครับและ supply อยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้าสอง นะครับราคานะครับถ้ายังไม่มีโครงสร้างใหม่เนี่ยโอกาสที่เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้มีไหมก็มีเช่นเดียวกันเนาะซึ่งเราค่อยพิจารณากันเป็น รอบๆไปแล้วกันว่าในภาพย่อยๆจะมีโครงสร้างย่อยให้เราได้เทรดไหมนะครับทีนี้ลงมาต่อกันที่ภาพสี่ชั่วโมงครับ ในส่วนของภาพสี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่าชุดของสี่ชั่วโมงครับราคา ก่อนหน้านี้ ที่เราวิเคราะห์ไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาปรับตัวลงเป็นทิศทางของเทรนขาลงเนาะซึ่งทำ low ต่ำกว่าชุดก่อนหน้าสุดท้ายแล้วเขาเบรกชุดนี้ทิ้งนะครับชุด high ตรงนี้ทิ้ง พอเขาเบรกกลุ่ม high ตรงนี้ทิ้งได้นะครับตรงนี้ราคาทำอะไรได้บ้างนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะพักตัวออกด้านข้างเลยนั่นเองนะครับซึ่งภาพใหญ่ก็ sideway นะครับภาพเล็กลงมาก็ sideway อีก sideway อีกเพราะฉะนั้นนะครับในการเทรดของน้ำมันในช่วงนี้ครับควรจะ confirm ให้ชัดเจนก่อนนะครับในการเข้าเทรดเนาะในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีเทรดผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับสามารถไปมองหาคู่อื่นนะครับในการเข้าเทรดได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะแต่ถ้าชุดนี้ยังไม่ได้มี confirm ให้ชัดเรารอ confirm ให้ชัดก่อนนะครับในสำหรับส่วนของน้ำมันของเรานะครับทีนี้น้ำมันของเรานะครับเราจะเห็นว่าชุดของน้ำมันชุดนี้เนาะก็จะมี supply นะครับที่กดตัวอยู่เนาะเป็นสองกลุ่มด้วยกันที่ซ้อนกันอยู่นะครับ เป็น supply ชุดนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มนี้ที่ซ้อนกันอยู่และปรับตัวเทลงไปนะครับโอเคซ้อนกันอยู่นะครับแบบนี้เลยทีเนี้ยนะครับในกลุ่มนี้ราคาซ้อนกันอยู่เนาะติดขอ mark ไว้ราคาชุดเดิมเลยแล้วกันนะแถวๆนี้นะครับที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าหก นะครับชุดนี้เป็น supply ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าราคากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราสามารถพิจารณาอะไรได้บ้างในส่วนของ supply ตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยคือพิจารณา confirm sell ลงมานะครับ ในรูปแบบนี้ รูปแบบของการกลับตัวนะครับใน time frame ที่เล็กกว่าได้หมดเลย แต่ทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วชุดนี้ราคาทำโครงสร้างเนาะตีขึ้นไปได้ break กลุ่ม supply นะครับเราอาจจะได้หาจุดในการ follow buy ขึ้นไปแล้วนะครับในส่วนของภาพย่อยๆนะถ้าเกิดว่าเขาทำ demand ใหม่ให้กับเรานะครับ เราก็ค่อยหาจังหวะเทรด follow buy ขึ้นไปนะครับจากการที่เขา break supply กลุ่มนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่ง supply กลุ่มนี้ถ้ายังเบรกไม่ได้ค่อนข้างเป็นจุดที่สำคัญนะครับที่จะเป็นจุดประคองนะครับที่ราคามีโอกาสวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ได้เช่นเดียวกัน ในลักษณะนี้ให้คร่าวๆไว้ก่อนนะครับแค่นี้เลยนะครับทีนี้ครับเราก็มาสังเกตอีกว่ากลุ่มของ supply เนี้ยถ้าสุดท้ายแล้วเบรกขึ้นไปได้นะ target ที่เขาจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึงมีตรงไหนอีกบ้างก็จะมีกลุ่มของ supply นี้ใช่ไหมครับที่เปิดหลังจาก roll over แล้วก็มีการเทขายทิ้งลงมาทั้งหมดเลยขอ fade สีลงไปนิดนึงนะครับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับก็เป็นกลุ่มเดิมแหละที่เราดูในสัปดาห์ที่แล้วนะครับอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้าศูนย์ นะครับชุดนี้สามารถรออะไรได้บ้างนะครับถ้าชุดนี้ตีขึ้นมาได้นะครับโครงสร้างส่วนเทรนแน่นอนนะครับ รอรูปแบบของการกลับตัวให้ชัดเจนก็คือ คิว เอ็ม Sell ได้เหมือนกัน นะครับชุดข้างบนก็เหมือนกันเลยนะครับแค่นี้สำหรับจุดที่เราจะพิจารณาเทรด sell ส่วนของการเทรด buy ล่ะเราจะเทรด buy ได้ยังไงบ้างนะครับในปัจจุบันนี้ซึ่งราคาถูกปรับตัวลงมานะครับในกรอบข้างล่างนี้แล้วส่งราคาขึ้นไปอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าในชุดของ ภาพย่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าชุดนี้ ราคาเบรกโครงสร้างขึ้นไปเนาะเขาก็จะได้ demand นะครับที่ซ้อนปรับตัวกันอยู่นะครับในชุดนี้ กลุ่มนี้นะครับราคาให้ไว้ที่ เจ็ดสิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ชุดนี้ เจ็ดสิบหกจุดสามศูนย์ ถ้าราคาปรับตัวลงมาอีกครั้งนะครับในกรอบนี้เราสามารถใช้จุดนี้นะครับในการ control ที่จะเข้าเทรดในรูปแบบของการกลับตัวได้อีกครั้งหนึ่งแต่การเข้าเทรดชุดนี้นะครับให้ปลอดภัยคือจะต้องทำ low ชนะ low ชุดก่อนหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันและเบรกโครงสร้าง ขึ้นมาได้ เราถึงจะใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวขอลงไปดูภาพย่อยกันนิดนึงนะครับว่าเขาใช้ไปแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้ลงมาที่ หนึ่ง ชั่วโมงครับจะดูว่าชุด หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขามา test ทดสอบอะไรไปบ้างนะครับในชุดนี้จะเห็นว่าชุดราคานะครับเขาสะสมแรงซื้อขึ้นไปเนาะส่งราคาขึ้นไปสุดท้ายไปติดที่ supply สี่ชั่วโมงและส่งกลับมานะครับซึ่ง demand ชุดนี้ก็เป็น demand ของภาพ day ด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับที่ซ้อนกันอยู่เนาะที่เราตีกันไว้เมื่อกี้ ขอ drop ลงไปดูย่อยๆนิดนึงนะครับว่ากลุ่มนี้เขาถูกใช้ไปแล้วหรือยังนะครับ เราจะเห็นว่าชุดภาพย่อยนะครับใน ของ ห้า นาทีเนาะชุดนี้ test ทดสอบหลายครั้งละสำหรับ demand กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นักแล้วนะครับขอลบไปเลยแล้วกันขอเป็นกลุ่มที่ซ้อนกันอยู่นะครับในส่วนของภาพใหญ่ดีกว่านะเพราะฉะนั้นนะครับรอพิจารณาในภาพของภาพใหญ่ดีกว่านะครับในการที่จะเทรดได้อย่างปลอดภัยนะก็คือรอ คิว เอ็ม Sell นะครับที่ มีชุดโครงสร้างนะครับใหม่เลยที่ปรับตัวต่ำกว่าชุดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ค่อยรอจังหวะกลับตัวในการเทรด buy ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับราคานะเลือกว่า จะจะเบรกโครงสร้างนี้ไปต่อเลย นะครับ เราก็รอครับให้เขา break demand ชุดนี้ทิ้งเพื่อทำ supply ใหม่ให้กับเราเราค่อยให้หาจังหวะ follow trade sell ลงมา กรณีที่เบรกกรอบ sideway นะครับแค่นี้เลยนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกนะครับในการเทรด ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับทองคำดัชนีนะครับหรือว่าใครเทรดคู่เงินนะครับก็ขอให้สนุกกับการเทรดนะครับสัปดาห์นี้ครับติติขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่นะครับในการอัปเดตแผนนะครับในของวันถัดไปแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ